สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์หุ้นนอกมอนิเตอร์ ที่จะพาคุณไปเจาะลึกหุ้นต่างประเทศแบบทันสถานการณ์ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปทำความเข้าใจกับหุ้นที่น่าสนใจ และมีประเด็นที่ต้องจับตา นั่นก็คือ monday.com MNDY ที่เพิ่งประกาศผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2025 ที่ผ่านมาค่ะ
แต่ก่อนจะไปดูตัวเลขผลประกอบการสำหรับผู้ฟังที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับ monday.com เท่าไหร่ ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าบริษัทนี้ทำอะไร
ได้เลยค่ะ monday.com เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยบริหารจัดการการทำงานหรือ Work Management Solutions ค่ะ ลองนึกภาพว่าเป็นพื้นที่ทำงานดิจิทัลที่สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการโปรเจกต์ วางแผนงาน ติดตามงานขายหรือแม้แต่การวางกลยุทธ์ต่างๆ ก็สามารถทำได้บนแพลตฟอร์มนี้ค่ะ เหมาะสำหรับทีมทุกขนาดเลยค่ะ ตั้งแต่ SME ไปจนถึงองค์กรขนาดใหญ่ค่ะ
เข้าใจง่ายเลยครับ เหมือนเป็นเครื่องมือสารพัดประโยชน์สำหรับทีมงานเลยครับ แล้วนอกจากนี้ธุรกิจอย่าง Monday CRM ก็มีรายได้เติบโตสูงมากจนน่าสนใจด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์ Monday CRM ตอนนี้สามารถสร้างรายได้ประจำต่อปีหรือ ARR ได้ถึง 100 ล้านเหรียญสหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งตัว Monday CRM ก็คือหนึ่งในผลิตภัณฑ์สำคัญที่สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มของ monday.com ค่ะ มันคือเครื่องมือบริหารจัดการความสัมพันธ์ลูกค้า หรือ Customer Relationship Management ที่จะเข้ามาช่วยทีมขายจัดการข้อมูลลูกค้า ติดตามสถานะการขาย และบริหาร pipeline การขายทั้งหมดให้อยู่ในที่เดียวทำให้การทำงานของฝ่ายขายมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
โอ้โห เข้าใจแล้วครับ ตอนนี้เรามาเริ่มที่ตัวเลขสำคัญกันเลยดีกว่าครับ รายได้ในไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ทะยานไปที่ 299 ล้านเหรียญสหรัฐครับ ซึ่งเป็นการเติบโตถึง 27%เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้ว
สุดยอดไปเลยค่ะ นอกจากรายได้ที่เติบโตอย่างแข็งแกร่งแล้ว กำไรสุทธิของบริษัทก็พุ่งขึ้นเช่นกันค่ะ โดยทำได้ถึง 58.3 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นกำไรต่อหุ้นที่ 1.09 เหรียญสหรัฐ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการดำเนินงานที่ดีเยี่ยมเลยค่ะ
ตัวเลขสวยงามขนาดนี้ต้องมีอะไรดีแน่ ๆ ครับ แล้วอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ monday.com เติบโตได้ขนาดนี้ครับ
แน่นอนค่ะ หนึ่งในไฮไลท์สำคัญที่เห็นได้ชัดเลยคือ การเติบโตในกลุ่มลูกค้าองค์กรขนาดใหญ่ หรือที่เรียกว่า Enterprise Segment ซึ่งเป็นกลุ่มที่เติบโตเร็วที่สุดของบริษัทเลยค่ะ monday.com สามารถเพิ่มลูกค้าใหม่ที่จ่ายค่าบริการรายปี มากกว่า 100,000 เหรียญสหรัฐ ได้เป็นจำนวนมากที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยนะคะ
แสดงว่าลูกค้าองค์กรขนาดใหญ่ให้ความไว้วางใจ monday.com มากขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ แล้วนอกจากเรื่องธุรกิจแล้ว ทางบริษัทมีเรื่องเทคโนโลยีอะไรใหม่ ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ monday.com ได้มุ่งเน้นไปที่เทคโนโลยี AI อย่างจริงจังเลยค่ะ โดยในไตรมาสนี้เขาได้เปิดตัวเครื่องมือ AI ใหม่ถึง 3 ตัวด้วยกัน นั่นก็คือ Monday Magic Monday Vibe และ Monday Sidekick ซึ่งเครื่องมือเหล่านี้ช่วยให้ผู้ใช้สามารถสร้าง Workflow หรือระบบการทำงานอัตโนมัติได้อย่างง่ายดาย ซึ่งนับตั้งแต่เปิดตัวมา มีผู้ใช้งานทำกิจกรรมที่ขับเคลื่อนด้วย AI ไปแล้วถึง 46 ล้านครั้งทั่วแพลตฟอร์ม ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมากค่ะ
โอ้โห น่าทึ่งมากครับ ดูเหมือนว่า monday.com กำลังพัฒนาจากแค่เครื่องมือจัดการงาน ไปเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยขับเคลื่อนการทำงานจริง ๆ นะครับ แต่เมื่อดูจากรายงานผลประกอบการและคำถามจากนักวิเคราะห์แล้ว ผมเห็นว่ามีเรื่องที่น่ากังวลอยู่บ้างใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แม้ว่าภาพรวมจะดูดี แต่ก็มีจุดที่ต้องจับตาอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะในเรื่องของอัตรากำไรจากการดำเนินงาน Non-GAAP ที่ลดลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว และที่สำคัญคือนักวิเคราะห์หลายท่านก็กังวลเกี่ยวกับการชะลอตัว ในกลุ่มลูกค้าขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SMB ซึ่งทางผู้บริหารได้ให้เหตุผลว่า ส่วนหนึ่งมาจากนโยบายการค้นหาของ Google ที่มีการปรับเปลี่ยนค่ะ
แล้วทางผู้บริหารของ monday.com มองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ ดูเหมือนนักวิเคราะห์จะค่อนข้างกังวลนะครับ
ทางผู้บริหารก็ตอบชัดเจนค่ะว่า เรื่องนี้เป็นเพียงผลกระทบชั่วคราว และพวกเขาก็มีแผนที่จะจัดการกับเรื่องนี้แล้ว โดยจะโยกย้ายทรัพยากรไปใช้ในช่องทางอื่น ๆ ที่มีประสิทธิภาพมากกว่า เช่นเดียวกันกับการมุ่งเน้นไปที่การเติบโตของลูกค้าองค์กรขนาดใหญ่ทำให้พวกเขายังคงมีความเชื่อมั่น ในผลการดำเนินงานสำหรับช่วงครึ่งปีหลังอยู่ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วนอกจากผลประกอบการแล้ว ยังมีข่าวความเคลื่อนไหวอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมครับ
มีค่ะ ล่าสุดทาง monday.com มีการแต่งตั้งผู้บริหารระดับสูงคนใหม่ถึง 2 ท่านด้วยกัน คนแรกคือคุณแฮร์ริส เบเบอร์เข้ามารับตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่การตลาดหรือ CMO ซึ่งเคยทำงานกับ Google Workspace มาก่อนค่ะ และอีกท่านคือคุณอาดีดา ที่จะมารับตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ดูแลลูกค้า หรือ Chief Customer Officer ซึ่งการแต่งตั้งในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่า บริษัทกำลังให้ความสำคัญกับการขยายตลาดไปยังกลุ่มลูกค้าองค์กร และต้องการรักษาฐานลูกค้าไว้ในระยะยาวอย่างจริงจังค่ะ
ฟังดูเป็นการวางกลยุทธ์ที่รอบด้านมากๆเลยนะครับ แล้วสำหรับนักลงทุนตอนนี้ต้องดูอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
นักลงทุนควรจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ เพราะถึงแม้ราคาหุ้นจะมีการปรับฐานลงมาบ้าง แต่นักวิเคราะห์อย่างแบดก็ยังมองในแง่บวกและได้ปรับเพิ่มราคาเป้าหมายของหุ้น monday.com ขึ้นไปที่ 310 เหรียญสหรัฐ และยังแนะนำให้ซื้อหุ้นตัวนี้ด้วยนะคะ ซึ่งทางแบดมองว่า monday.com มีศักยภาพในการเป็นผู้นำด้าน AI และยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีในตลาดนี้ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปคือ monday.com ยังคงเติบโตอย่างแข็งแกร่งในกลุ่มลูกค้าองค์กร มีการลงทุนในเทคโนโลยี AI อย่างน่าจับตา และก็มีการปรับโครงสร้างทีมผู้บริหาร เพื่อรองรับการเติบโตในอนาคตครับ
ใช่แล้วค่ะ และถ้ามองในแง่ของตัวเลขคาดการณ์สำหรับไตรมาส 3 ของปีนี้ ทาง monday.com ก็คาดว่าจะมีรายได้อยู่ระหว่าง 311 ถึง 313 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ส่วนตลอดทั้งปี 2025 คาดว่าจะมีรายได้รวมอยู่ที่ 1,224 ถึง 1,229 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งจริง ๆ ครับ และล่าสุดผมมีข้อมูลจากคุณ Shay Boloor ซึ่งเป็นนักลงทุนที่น่าสนใจมาฝากเพิ่มเติมด้วยครับ
อุ้ยน่าสนใจค่ะ คุณ Shay Boloor มีมุมมองยังไงกับหุ้นตัวนี้บ้างคะ
เขามองว่าตอนนี้ราคาของ monday.com อาจจะถูกกว่าที่ควรจะเป็นถึง 30%ครับ โดยอิงตามเกณฑ์ที่เรียกว่า AIR Score โดยคุณ Shay Boloor บอกว่าสาเหตุที่ราคาหุ้นปรับตัวลง ไม่ได้มาจากผลประกอบการของบริษัทเลยครับ แต่เป็นเพราะความกังวลของตลาดโดยรวมต่อสึนามิ AI ที่อาจเข้ามาพลิกโฉมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ทำให้หุ้นกลุ่มนี้ถูกเทขายเพราะยังไม่สามารถพิสูจน์กลยุทธ์ AI ที่แข็งแกร่งได้
ฟังดูสมเหตุสมผลเลยค่ะ แต่จากข้อมูลที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ monday.com ก็มีพื้นฐานที่แข็งแกร่งมากเลยไม่ใช่เหรอคะ
ใช่เลยครับ คุณ Shay Boloor ก็มองแบบนั้นเหมือนกันครับ เขาบอกว่าเมื่อพิจารณาพื้นฐานแล้ว จะพบว่า monday.com ยังคงแข็งแกร่งมาก โดยมีคะแนนกฎ 40 หรือ Rule of 40 สูงถึง 52 ซึ่งเขามองว่าไม่สมเหตุสมผลเลย ที่ราคาหุ้นจะซื้อขายกันในระดับต่ำนิดเดียว ไม่ถึง 25 เท่าของกระแสเงินสดอิสระ
แล้วคุณ Shay Boloor เขาตัดสินใจลงทุนกับหุ้นตัวนี้ไปเลยหรือเปล่าคะ
เขามองว่าความเสี่ยงเมื่อเทียบกับผลตอบแทนแล้ว อยู่ในจุดที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนเพื่อเก็งกำไรในระยะสั้น เพื่อรอให้ตลาดกลับมาให้มูลค่าที่เหมาะสมอีกครั้ง และเขาก็ได้เข้าลงทุนในหุ้น MNDY เพิ่มไป 75 หุ้น ใน 2 ไม้ที่ราคา 181.93 และ 173.92 เหรียญสหรัฐ โดยคาดว่าราคาเป้าหมายจะอยู่ในช่วง 260-280 เหรียญเลยทีเดียวครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจและมีข้อมูลสนับสนุนที่หนักแน่นมากๆเลยค่ะ
สรุปทั้งหมดแล้วต้องบอกเลยว่า monday.com เป็นหุ้นที่มีปัจจัยบวกจากการเติบโตที่แข็งแกร่งในกลุ่มลูกค้าองค์กร และการลงทุนใน AI ที่น่าจับตา แต่ก็ยังมีความกังวลจากตลาดที่ส่งผลให้ราคาหุ้นปรับฐานลงมา ซึ่งในมุมมองของนักลงทุนบางส่วนกลับมองว่านี่คือโอกาส
ฟังดูน่าคิดเลยนะคะ คุณล่ะคะ มองว่าหุ้น monday.com ตอนนี้เป็นโอกาสทองตามที่นักลงทุนมอง หรือเป็นความเสี่ยงที่ต้องระวัง ลองคอมเมนต์บอกเล่ามุมมองของคุณไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องหุ้นนอกมอนิเตอร์ของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลการลงทุนดีๆ แบบนี้ค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ
สวัสดีค่ะ